นอกจากเราจะได้กิจหรือว่าหน้าที่ของจิตแล้วเราจะต้องรู้ว่าจิตเหล่านี้เนี่ยเกิดในทวารไหนได้บ้างด้วยก็ต้องไปดูที่วิถีจิต เราจะเห็นชัดขึ้นนะคะ ตกลงว่ามหา มหา มหาสามมหา มหากุมหาวิมหากิมหากุศลมหาวิบากมหากริยา
ได้หก
นะหกเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกันตรงที่มวิเนี่ยเขาเกิดพ้นทวารได้ด้วย
ในทวารได้
ถ้าเขาทำหน้าที่ปะพะจุเกิดพ้นทวาร นะมหาวิบาก8นะ ถ้าเขาทำหน้าที่ตถากสันตี
ในทวาร
นะเขาอยู่ในทวาร
ใน ทวาร
นะเกิดอยู่ในทวารได้ เนาะอันนี้เฉพาะมวิ8นะต้องสังเกตนิดนึงส่วนมหากุกับมหากิมกุกับมกิอะค่ะ
ในทวาร
เกิดในทวารแน่นอนแล้วก็รับอารมณ์ได้ทั้งหมด6อารมณ์6ทวารเข้าใจนะคะมกุมกิอยู่ตรงไหนก็ไปดูตรงช้างนะ ช้าง7ตัวน่ะมีมกุมกิอยู่ในนั้นนะคะ
นั่นแสดงว่าเวลานับก็คือเราเอาเจตสิกไปดูว่าเจตสิกไปประกอบกับจิตดวงไหน
ถูกค่ะ
แล้วจิตดวงไหนเกิดกี่ทวารก็คือเจตสิกนั้นก็เกิด
ใช่ถูกต้องถูกต้องค่ะตอนนี้เห็นไหมคะถ้าเราไม่ได้สัมปโยคะสังคหะ
กี่ทวารเท่ากัน
เราก็จะหาจิตเจตสิกที่เกิดในทวารนั้นๆไม่ได้นะคะหาไม่ได้เลย
ไม่ได้ ไม่ ได้เลย
ค่ะ นอกจากนี้เราก็ต้องนอกจากสัมโยคะสังคหะแล้ว
ก็ต้องรู้วิธี
เราก็ต้องรู้ว่า จิตเขาทำหน้าที่อะไรบ้างใช่ไหมคะ เพราะว่าหน้าที่นั้นก็คือพอ เขาเกิดทางตาแล้วหน้าที่เขามาเพียบเลยใช่ไหมเขาเกิดทางหูก็หน้าที่เท่านั้นเท่านี้ใช่ไหมคะ จิตที่เกิดทางทวารต่างๆจะทำหน้าที่ของตนของตนนะคะเพราะฉะนั้นจิตทุกดวงไม่มีหน้าที่ไม่มีเมื่อรู้ว่ามีหน้าที่แล้วเมื่อเขาขึ้นเกิดขึ้นสู่วิถีจิตแล้วแล้วเขามีกี่ดวง เขาเกิดในทวารไหนได้บ้างอย่างเงี้ย มันต้องค่อยๆทำความเข้าใจนะคะตกลงว่าตะกี้นี่ อธิโมกเจตสิกนี่มาถึงตรงมหา มหา มหานะผ่านนะคะหลังจากนั้นไปตรงมหาคตจิต27ค่ะ27ดวงนี้ดูนะคะว่าจิตที่ทำหน้าที่ปะพะจุมีนะ
สามารถจุ
เขาสามารถเกิดพ้นทวารได้นะคะ
พุทธวารได้
พ้นทวารแน่นอนเลยนะ เพราะว่ารูปวิ5อรูปวิ4ดูนะมหาคตวิ9ใช่ไหมคะ มหาคตวิ9นั้นน่ะเกิดพ้นทวารนะ คือไม่อยู่ในวิถีจิตไม่อยู่ในทวาร เขาออกมาตรงภวังค์ นะเป็นจิตที่ทำหน้าที่รักษาภพหรือว่าก่อนหน้านั้นทำหน้าที่ปฏิสนธิเรียบร้อยมาแล้ว ตอนนี้กำลังทำหน้าที่ภวังค์อยู่ รอทำหน้าที่จุติ ยังไม่เกิดนะคะจุติยังไม่เกิดนะ พูดถึงนะคะพูดถึงว่าโดยบุคคลนะคะ
นะ
แต่ถ้าว่าโดยจิตแล้วเนี่ยสภาพจิตเขาเกิดดับเกิดดับเนาะยังไงเขาก็มีเกิดตั้งดับมีจุติตลอดเลยค่ะ มีการเคลื่อนย้ายเปลี่ยนตลอดแต่จุติในที่นี้หมายความว่าการเคลื่อนย้ายจากภพเก่าสู่ภพใหม่
พบหนึ่ง พบหนึ่ง
ถ้าว่าโดยหยาบที่สุดก็คือสัตว์นั้นตายจากภพนี้ไปสู่อีกภพภูมิหนึ่ง
พบหนึ่ง
แค่เปลี่ยนที่อยู่ค่ะ <laughs> นะแค่เปลี่ยนที่อยู่เขาจะสุขสบายยังไงมันอยู่ที่บุญที่ได้ทำตอนเป็นมนุษย์ค่ะ นะคะ เนาะตกลงว่า ลงมาตรงมหคตจิตเนี่ยรูปกุ อรูปกุเป็นมหคตกุ9รูปกิ5อรูปกิ4เป็นมหคตกิ9มหคตกุ9มหคตกิ9มาดูนะว่าคำว่ามหคตะเนี่ยในทวารที่1 2 3 4 5มีไหมมีรูปกุ5อรูป กุ4มีไหมใน5ทวารมีไหมฮะ ตรงชวนะฮะตรงชอช้างอ่ะ29นั้นมีรูปกุ5อรูปกุ4ไหมไม่มีนะ มาดูวิธีที่6อ่ะ วิธีที่6มี ไหมฮะวิธีที่6มีรูปกุ5อรูปกุ4
มี รูป
รูปกิ5 อรูปกิ
รูปกี่ห้า รูปกี่สี่
4 นะฮะมีนะตรงนั้นนะคะแล้วก็ยังไม่พอมีโลกุตระอีก40เพราะนั้นว่าโดยมหคตจิตที่เป็นมหกุ มหกิอย่างละ99นะแล้วมาตรงโลกุตระอีก เพราะว่าจิตเจตสิกดวงนี้ประกอบได้ในโลกุตระจิตทั้งหมดเลยใช่ไหมคะเขาเข้าไปประกอบในโลกุตทั้งหมดเลย นั่นถ้าเราจะเห็นว่า นะ รูปอยู่ไหนอรูปอยู่ไหนต้องมาดูที่ทวารสุดท้ายนะทวารที่6เราจะเห็นว่าเขาเกิดได้ทวารเดียวเอง จิตตะกี้นะ จิตที่บอกว่ามหคตกุ9มหคตกิ9และโลกุตระ40เนี่ยนะ เกิดได้ทวารเดียวคือมโนทวาร เกิดได้ทางใจทางเดียว ทางตาหูจมูกลิ้นกายไม่ได้เลย
ใช่
พอเห็นองค์ธรรมแล้วจะชัดเจนขึ้นนะ เนาะแสดงว่าถ้า อธิโมกข์เจตสิกดวงนี้ ไปประกอบในมหคตกุ9เขาเกิดทางใจ
ไปที่เรียน
ทางทวารมโนทวาร
พี่ต้อย
ถ้าไปประกอบในมหคตกี9ก็เกิดในมโนทวารนะคะ ถ้าเขาไปประกอบในโลกุตระจิต40ดวงก็เกิดในมโนทวารนะคะเข้าใจนะคะ แต่ถ้าเขาไปประกอบนอกจากที่จิตที่เป็นองค์ฌานแล้วที่ขึ้นไปอะนะ นับลงมาก็ได้จากอกุศลลงมานะคะ เขาได้6ทวารนะคะ
อืม
ตั้งแต่อกุศลจิต12ลงมาถึงมหากิริยาจิต 8ช่วงนี้นี่ว่าโดยรวมนี่6ทวารนะ
ยาจิต
แต่พอมาเป็นมหคตจิตแล้วเนี่ยได้ทวารเดียวนะ
วันเดียว
ว่าโดยรวมแล้วถ้าจิต110ดวง อธิโมกเจตสิกดวงเดียวนะ ถ้าไปประกอบใน110ดวงทั้งหมดรวมแล้วได้6 ทวาร
หกทวาร
เข้าใจนะคะแต่ถ้าเจาะดวงเจาะกลุ่ม อาจจะไม่เท่ากันนะทวารอาจจะเกิดต่างกันนะอย่างถ้าเจาะดวง อธิโมกเจตสิก1ดวงประกอบได้ในโลกุตระจิตดวงที่40โลกุตระจิตดวงที่40เกิดได้ทางมโนทวารทวารเดียว เข้าใจนะคะ อย่างเงี้ยนะ เนาะอธิโมกเจตสิกผ่านนะคะ ต่อไปค่ะวิริยะเจตสิก
วิริยะ วิริยะ
วิริยะเจตสิกประกอบได้ในจิตทั้งหมด105ดวงไล่จิตตั้งแต่อกุศลจิตลงมา
วิริยะ
อกุศลจิต12วิริยะประกอบได้นะคะวิริยะเจตสิก1ดวงนะเข้าในอกุศลจิต12ได้ทั้งหมดเลยค่ะ ความเพียรในการทำชั่วเนี่ยได้ทุกรูปแบบได้หมดเลยนะ ต่อมาตรงอเห18ดูสิ เว้นอวิริยะจิต16ดวงเหลือ2ดวงใน18ก็คือมโน1หสีอีก1
อืม
จิตที่นอกจากมโนกหสิแล้วเรียกว่าอวิริยะจิต
วิริยะจิต
จิตที่ไม่มีวิริยะเจตสิกเข้าประกอบ เข้าใจนะคะ เพราะฉะนั้น2ดวงนี้มาดู2ดวงนี้ก่อน ว่า มโนกหสิตะกี้เราก็ได้แล้วนะว่ามโนทวาราวิชจิต1หาสีตุปทาจิต1เนาะเกิดได้เต็มที่6ทวารเลยนะคะ อกุศลก็6ทวารนะ
หกทวาร
ไล่จิตลงมาอีกค่ะตั้ง105ดวงเนี่ยมันต้องมีจิตอื่นอีกนะนอกจาก12มา2ใช่ไหมแล้วก็ต้องมามหามหามหา3มหานะคะ
สอง แล้วก็โลกุตระ
24นะลงมามหาคตะ27หมดเลย
แล้วก็โลกุตระ
โลกุตระจิต 40วิริยะเจตสิกเข้าประกอบได้หมดเลยนะคะ
ครับ เข้าหมด เพราะเกินร้อย
เกินร้อยค่ะ ถ้าเกินร้อยนี่คือเจตสิกแต่ถ้าคนเกินร้อยก็ว่าอีกทีนะคะ ถ้าคนเกินร้อยนะแต่อันนี้เจตสิกเกินร้อยไม่เป็นไรเกินร้อยอย่างนี้สังเกตดูว่าเขามีมหคตจิต27มีโลกุตระจิต40นะคะ
โลกุตระ มา มหากุศล
นะ ถ้าคนเกินร้อยอย่าไปใส่ใจแต่ถ้าจิตเกินร้อยนี่ต้องใส่ใจนะเจตสิกอย่างเงี้ยนะนี่นะ ต้องให้เข้าใจหน่อยนะคะว่าเจตสิกเกินร้อยเนี่ยมีมหคตจิต27มาทุกครั้ง มีโลกุตระจิต40 มาทุกครั้งนะคะเพราะเจตสิกเกินร้อยนี่มี1
40
2มี3ดวงใช่ไหมฮะ
ครับ
มีแค่3ดวงเอง นะ
วิตก วิตก
ตกลงว่าถ้าว่าโดยรวมแล้ว จิต105ดวงนี้ว่าโดยรวมนะคะ
ครับ
เกิดได้ทั้งหมด6ทวารเลยนะคะ
อืม
อธิบายไปเหมือนเมื่อกี้นะคะ ถ้าเขาไปประกอบใน อีกรอบหนึ่งสิ สมมติว่าถ้าเขาไปประกอบในมโนทวาราวชนะจิต1ดวงดูจิตที่เป็นมโนทวาราวชนะจิต1ดวงนั้นทำหน้าที่2อย่างใช่ไหมฮะ
ครับ
ทำหน้าที่อากับโว
อาวัตอาโหว
นะอาวัชนะกับโวทัพนะ ดังนั้นถ้าทำหน้าที่อาไปอยู่ในทวารสุดท้ายก็คือมโนทวารตรงมอม้านะ
มโนทวาร
ถ้าไปทำหน้าที่โวหรือวุ ไปทำหน้าที่ทั้งหมดได้5ทวาร เพราะฉะนั้นมโนทวาราวชนะจิต1ดวงเดียวเนี่ยเกิดได้ทั้งหมด6ทวารเข้าใจนะฮะเจตสิกดวงนี้ก็ต้อง6ทวารเหมือนกัน เข้าใจนะคะอันนี้แค่เจาะดวงนะคะเล็กๆนะคะ เนาะวิริยะเจตสิกนะคะเข้าใจเนาะผ่านนะคะ
อ่า
ต่อไปอันนี้ยังไม่ต้องนะปิติเดี๋ยวไว้ก่อน
เดี๋ยว
มาตรงฉันทะก่อนร้อยขึ้นเหมือนกันนะ
ฉันทะ อะไรขึ้น
อย่างที่บอกตะกี้นะคะ ฉันทะเจตสิกประกอบได้ในจิตทั้งหมด101ดวง ใน101ดวงนี้ไล่จิตลงมาอกุศลจิตมาแค่10ดวง เว้นโมหะมูลจิต2ดวง เพราะโมหะมูลจิต2ดวงนี้ไม่มีฉันทะนะ ไม่มีฉันทะ สังเกตให้ดีนะว่าอกุศล12มาได้แค่10เว้นโมหะมูลจิต2ดวง ถ้าไปดูโมหะมูลจิต2ดวงนี้จะเห็นเจตสิกอย่างดวงอย่างละ15กับ15นะ
อ่า
แล้วใน15 15นั้นน่ะไม่มีฉันทะ ทั้ง2ดวงนะฮะ ถ้าไปแตกขยายเจตสิก15แรกกับ15หลังออกมานะเราจะเห็นว่าไม่มีฉันทะอยู่ในนั้นเลย
ฉันทะ
เพราะฉะนั้นจิตไม่มีฉันทะเจตสิกดวงนี้นะ ก็ไม่เข้าไปประกอบนะคะเนาะตกลงไปประกอบในอกุศลจิตได้10ดวงนะคะเว้นโมหะมูลจิต2ลงมาไล่จิตลงมาอเหไม่มีฉันทะเลย ทั้ง18ดวงอเหตุกจิต18ฉันทะเจตสิกไม่เข้าประกอบเลยสักดวงหนึ่งนะคะ
แม่
ตกลงว่าได้10ดวงแล้วนะ
20 20
ไล่จิตลงมาอีกลงมาที่มหา